สวัสดีวัยรุ่นนะครับ แล้วก็วันนี้ก็ พบกับผมอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนแก้ปัญหาว่าจอมันกว้างจอมัน ไม่สมดุลนะครับ ก็อย่างที่เราเห็นนะครับ ตัวละครเราแม่งยืดนะครับ ยืดออกด้านข้างนะครับผม โอเค แล้วจอมันแบนๆยังไงไม่รู้นะครับ ไม่ค่อยสมดุลดูในนี้ก็ใหญ่เกินไปนะครับโอเค ขั้นตอนง่ายๆนะครับ ก็เข้าไปที่กราฟิกนะครับผม ตรงนี้นะ โทษครับ เป็นที่ Advanced Graphic นะครับ เสร็จแล้วไปอันที่ 4 ครับ อันนี้ปรับให้ได้ auto นะครับผม ปรับให้เป็น auto จากนั้นกด Space Bar รอบหนึ่งครับ แล้วก็กด Enter ครับผม เดี๋ยวสังเกตเลย กลับมาละ กลับมาเป็นคู่เป็นคนนะครับผม ก็อย่างที่เห็นนะครับ ง่ายๆนะครับผม โอเค ก็ เอาไปเล่นกันได้นะครับ เฮ้ย เอาไปแก้กันได้นะครับผม สำหรับใครที่เผลอตั้งค่าอะไรผิดพลาดนะครับ โอเค ก็กลับมา setting เมนูอะไรกลับมาเหมือนเดิมละ โอเค ก็สำหรับนี้เอาจบเพียงนี้ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วย แล้วก็เจอกันคลิปต่อไป